ครับผมก็สวัสดีครับนานแล้วที่ไม่ได้มาทำคลิป ให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะช่วงนี้ ทำงาน ทุกวันเลยนะฮะประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะฮะเป็นวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่มันหยุดจริงๆก็เลยมีเวลาว่างนะฮะได้มาทำ คลิปให้เพื่อนๆดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมก็ ช่วงนี้ก็จะมามีพระเข้าอยู่2องค์ฮะไม่ได้ดูที่ไหนเลยก็ดูในเว็บแล้วก็เพื่อนๆส่งรูปมาให้ ในเพจแล้วก็ได้เช่ากันนะฮะก็จะมีอยู่2องค์ฮะ องค์แรกก็จะเป็น เหรียญเจริญทรัพย์ฮะหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยนะครับผมนี่เป็นเนื้อ กระไหลทองลงยานะฮะสภาพยังดูดีอยู่นะฮะแต่ว่าจะมีอะไรอะ สนิมเขียวๆเกาะอยู่ที่ ตามพระนะฮะตามองค์พระ ก็เป็น ตามอายุ การใช้งานแล้วก็การเก็บ ที่เขาเก็บเจ้าของเดิมเก็บรักษาไม่ค่อยดีนะฮะเดี๋ยวก็มาดูกันนี่อีกองค์นึงก็จะเป็น เต่าหลวงพ่อหลิวฮะปลดหนี้รุ่น2ครับปี40เป็นพิมพ์เขาเรียกพิมพ์อะไร9นิ้ว9นิ้วยันทะลุสภาพก็ หย่อนสวยมา นิดหน่อยถือว่าเป็นนิดหน่อยละกันนะครับผม ผิวก็ยังพอ มีผิวไฟตามซอกเหรียญแล้วเรามาดูกันว่าการพิจารณาดู พระแท้ทั้งสององค์นี้จะดูกันยังไงนะครับผม ครับผมองค์แรกก็จะดูเป็นเหรียญเจริญทรัพย์หลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยก่อนนะครับเนื้อกระไหลทองลงยานะครับผม เหรียญนี้ออกเมื่อปี 2517 นะฮะ ตามประวัติการสร้างก็จะเป็น ลูกศิษย์ทางชลบุรีมาขอ ทำเหรียญครับหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยนะฮะก็ทำเหรียญแต่ก็จะมีเหรียญเนื้อ เงินเนื้อนวะเนื้อกระไหลทองลงยาแล้วก็เป็นเนื้อมีเนื้อทองแดงนะครับผม ตำหนิ ของรุ่นนี้ก็จะเป็นรอยแตกที่จอจานนะซึ่งเป็น ตำหนิของเหรียญรุ่นนี้เลยนะฮะปี 2517 เรียกว่าเหรียญจอแตกนะฮะ การดูก็เคยบอกไปแล้วฮะดูหยิบเหรียญขึ้นมาก็จะดูความคมชัด ขององค์พระเป็นหลักนะครับผม เป็นหลักนะฮะ ก็พลิกด้านหลังเหรียญมานะฮะก็จะดูที่ ตรงห่วงนะฮะตรงชุดหูเหรียญนะครับผม จะเป็นเส้นนี้ จะเป็นร่องลึกแล้วก็จะมีตุ่ม ตรงนี้นะฮะ ดูชัด จะเป็นร่องลึกก็จะมีตุ่มนะครับ พื้นเหรียญก็ ตัวหนังสือคมชัด ด้านหน้านะฮะแล้วจุดตายก็จะเป็นตัวตรงขอบตัดนะฮะ ตัวตัด ตำแหน่ง นี้นะฮะ ตำแหน่งนี้ เราพลิกเหรียญขึ้นมาก็จะเห็น พลิกขึ้นมาก็จะเห็นได้เลยนะฮะ รอยมันจะ รอยตัดมันจะ ไงอะ เทป จะเป็นรอยนูนนะตรงขอบเหรียญเลย จะให้ดูอีก เหรียญนึงก็จะเป็นเนื้อทองแดงมาให้ดู อันนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงนะฮะ อันเดียวกัน จอแตก หยิบเหรียญมาก็จะเห็นได้ว่าตัวตัด ทึบ ตำแหน่งเดียวกันเลยฮะ ตำแหน่งนี้ ด้านหลัง ไม่โฟกัส ด้านหลังเหรียญก็จะเป็น รอยตัด ลึกแล้วก็มีตุ่ม ตรงห่วงเหมือนกันนะครับผมดูง่ายๆนะรุ่นนี้ ราคาไม่แพงให้อยู่ หลักพันต้นๆนะฮะสวยๆก็ หลายพันหน่อยนะฮะเนื้อ <coughs> กระไหลทองลงยาถ้าเป็นเนื้อทองแดงก็อยู่หลัก 1,800 900 พันถ้าเป็นเนื้อทองแดงถ้าสวยๆก็ถึง 2,000 ตามสภาพนะครับผม อีกนึงก็จะเป็นเหรียญ เต่าหลวงพ่อหลิวฮะรุ่นปลดหนี้ ปี 40 นะเป็นรุ่น 2 นะฮะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ 9 นิ้วฮะยันทะลุเขาเรียกกันนะ9 นิ้วก็นับที่นิ้วมือของท่านฮะ อันนี้มัน รู้สึกจะดูสึกๆไปมันสภาพใช้ดูยากหน่อยฮะ แต่ผมสังเกตตรงคำว่าปุณณโกนะฮะ ตัวนี้ สระโอปลายสระโอจะไม่เหมือนบล็อกอื่นนะบล็อกนี้ ไม่เหมือนบล็อก10 นิ้วนะฮะ การดูก็จะดูเรื่องความคมชัดของตัวเหรียญเป็นสำคัญนะฮะ ด้านหลัง คมๆนะฮะพื้นตึงๆนะไม่มีเม็ดกากเกาะ ตามตัวยันนะฮะผิวตึงเรียบนะครับผม คม ยันทะลุเขาเรียกบล็อกยันทะลุก็จะเป็นยันทะลุตัวนี้ อีกฝั่งเป็นตัวนี้ ที่มันทะลุแม่พิมพ์ขึ้นไปจากการแกะบล็อกนะฮะ ตำหนิสำคัญที่สุดก็จะเป็นเหมือนรอยแม่พิมพ์เวลาเขาขึ้นรูปนะ จะเป็นรอยหยักๆอันนี้จาก เครื่องมือที่ใช้ในการขึ้นรูปแม่พิมพ์นะ จะทิ้งร่องรอยไว้เวลาปั๊มออกมาก็จะเป็น ผิว ที่เป็นลักษณะเป็นเหมือนวงเดือนนะวิ่ง ตามรอยเลยตัวนี้ใช้ดูได้นะฮะรอยคมๆนะครับผม เดี๋ยวส่งให้ดู รอยคมๆวิ่ง นะฮะ โฟกัสนะ จะไม่มีเม็ดกากเม็ดผดติดตาม ตัวยันนะฮะของเก๋ก็จะมีพวกเม็ดกาก เม็ดผดติดตามตัวยันฮะตื้นเบลอไม่ค่อยชัดนะครับ อีกตำหนิหนึ่งก็จะเป็นตัวโค้ดซึ่งเป็นจุดจ่ายตังค์ได้เลยนะฮะ ที่ตัวโค้ดเขาจะมี อะไรอ่ะ มีเส้นเสี้ยนที่มันวิ่งอยู่ในตัวโค้ดนะฮะ ตำแหน่งเดี๋ยวได้ดูตำแหน่งไหน เนี่ยตรงนี้จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งแต่ว่าต้องใช้กล้องต้องลงกล้องให้ดูเดี๋ยวจะลองลงให้ดูว่า เห็นชัดหรือเปล่านะครับ ตรงกลางตัวพุทธก็จะมีเส้นวิ่งอยู่ 2-3 เส้นนะวิ่งขวาง นะครับผม จุดจ่ายตังเลยนะฮะตรงนี้ดูโค้ดแม่นๆ น่าจะชัดสุดได้ประมาณนี้นะมัน เพื่อนก็ลองสังเกตดูนะครับผม ก็จะประมาณนี้สำหรับเหรียญ วัดนี้ รุ่น2ปี36เป็นพระที่ ยังไม่แพงนะพอเก็บไว้ได้เพราะเหรียญปนี้รุ่นแรกก็ปี36ก็แพงไปแล้วนะ นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับรุ่น2สภาพสวยๆก็หลายบาทถ้าพอนิยมก็จะหลายบาทหน่อยนะฮะ ครับผมยังไงวันนี้ก็ได้มา ให้เพื่อนๆดูภาพไป2องค์นะฮะ ที่ได้เข้ามานะฮะ เดี๋ยวหลังถ้ามีเวลาอีกช่วงนี้ ก็จะมาทำให้ คลิปให้เพื่อนดูอีกสักครั้งสองครั้งไปเรื่อยๆนะฮะถ้ามีเวลาว่างถ้าได้พาเข้ามาเรื่อยนะฮะยังไงเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม